จ้า มื้อนี้จะมาเปิดเผยเมนูเด็ด นั่นคือพริกน้ำปลานะคะ มีติดบ้านไว้ติดครัวไว้นะจ๊ะ นี่ค่ะ คือวัตถุดิบ ขั้นตอนนะคะ แกะเปลือกกระเทียม หั่นพริก หั่นมะนาวนะจ๊ะ แล้วเราจะมาปรุงกันอีกทีเนาะ จ้า ล้างพริกก่อนนะพี่น้อง ล้างพริกสะอาดสะอ้าน ล้างพริกไป เด็ดขวัญไว้นำพี่น้อง นี่จ้ะ เด็ดขวัญ เด็ดขวัญบักพริกนะคะ จ้ะ ส่วนกระเทียมนั่นนะ ก็ปอกเปลือกละพี่น้องป้องปาย โอ้ย มือเปียกเลยเด้อ ล้างพริกหาก็แล้ว แกะเปลือกออกแล้วพี่น้อง แต่ไคอยู่ อันนี้มันเป็นบักกระเทียมหัวกีบใหญ่ ท่านเก็บกีบน้อยละ โอ้ย เหมิดสิทธิ์ละจ้า จ้า จ้ะ กะปอกกระเทียมแบบนี้ล่ะพี่น้อง ปอกจนพอได้ปริมาณที่เฮาพอใจ อุ้ย มือเปียก ปอกไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเอ้ย เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง จ้า กระเทียมนะคะ หั่นเป็นแว่นนะคะ หั่นเป็นแว่น พริกน้ำปลาสูตรเจ๊อ๋อยหอยใหญ่นะคะ บ่มีบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ กะตัวนี้ล่ะค่ะ เป็นพระเอกซอยงานใดกะงานนั่น เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ทำกับข้าวไม่ได้อร่อยนะคะ แต่ที่ทำอร่อยคือพริกน้ำปลา เพิ่นก็เข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดอันกับข้าวอร่อย บ่แม่นเด้ค่ะ เฮ็ดกับข้าวก็ต้องหั่นนะคะ หั่น เหตุผลที่เฮ็ดพริกน้ำปลานะคะ เพราะว่าอันได้พริกมาพี่น้อง พริกจะแซ่บจะแซ่บก็เลยสิเฮ็ดไว้ มื้อนี้มื้อว่างพอดีก็เฮ็ดไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ เคล็ดลับมีบ่ยากหลายดอกจ้ะ ก็เท่าที่เฮ็ดมานี่แหละจ้ะ 20 กว่าปี นี่นะจ๊ะ หั่นกระเทียม มาดูการหั่นพริกของเจ๊อ๋อยหอยใหญ่นะจ๊ะ พริกงามๆ แบบพี่น้อง เดี๋ยวนะ จะหั่นนะ เฮาบ่ต้องเฮ็ดตอนใหญ่เนาะ เฮ็ดตอนน้อย แบบนี้นะคะ หั่นให้ได้แบบนี้ จ้า เดี๋ยวเฮาสิหั่นหมดนี่ล่ะ เดี๋ยวสิมาเจอกับตัดภาพมาอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ จ้า จ้า เมื่อได้ส่วนผสมนะคะ พริกหั่นแล้ว กระเทียมหั่น มะนาวนะจ๊ะ มาจากขั้นตอนแรกนะ ขั้นตอนแรกเลย คือบีบบักนาวนะคะ คนอาจจะบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือบีบบักนาว มะนาวเป็นกรดจะทำให้พริกไม่เปลี่ยนสีนะคะ ทริคง่ายๆนะคะ บีบน้ำมะนาวลงไป แต่ว่าเจ๊อ๋อยหอยใหญ่นี่พี่มักส้มแหมพี่น้องป้องปาย ก็เลยพริกน้ำปลานางนี่สิออกส้มเด้ บ่ออกเค็มเด้ เออ นะคะ บีบนะคะ บีบมะนาวลงไป อุ้ย น้ำลายไหล กินบักนาว บีบมะนาว บีบมะนาวนะจ๊ะ อันนี้คือคำนวณแล้วจ้ะ สูตรนี้ รสผู้ใดมักรสใดก็เอารสนั้นเด้อค่ะ แต่เจ๊อ๋อยหอยใหญ่มักรสนี้ <laughs> บีบมะนาวลงไป เมื่อได้มะนาวแล้วนะคะ เอาพริกลงไปก่อนนะคะ พี่น้องป้องปาย เอาพริกลงไปนะคะ คนนะจ๊ะ ให้น้ำบักนาวเข้าไปในพริก เมื่อไม่ให้พริกดำ โอ้ มาแล้วน้ำลายไหล ตามด้วยกระเทียมหั่นแว่น โอ้ย ได้พริกน้ำปลาแล้วมื้อแลงสิเฮ็ดหยังกิน รอติดตามชมนะคะ เสร็จแล้วก็คน คนให้น้ำบักนาวก่อน ให้เพิ่นเข้าไปก่อนนะคะ นะคะ จ้า จ้า คนให้ทั่วนะคะ ต่อมาขั้นตอนต่อไปนะคะ เอาผงนัวใส่นะคะ ตัดรสนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ ตัดมะนาวด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ใส่จักหน่อย จ้า เพราะบักนาวเขาใส่สองหน่วยใหญ่ๆ เด้เมื่อกี้นี่ เสร็จแล้วคนอันต่อไปก็คือน้ำปลานะคะ ฟิชซอสนะคะ นี่จ้า บีบลงไป บ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม เดี๋ยวเราคนมันก่อน นี่ นี่ละพริกน้ำปลาเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ สิประมาณนี้เลยเด้อพี่น้อง สิเป็นประมาณนี้เลย เอาน้ำปลาใส่อีกจักหน่อยเนาะ บ่ต้องให้ท่วมเด้อ เอาส่ำนี้ล่ะ นี่ล่ะค่ะ เพคะ เพคะ โอ้ แต่แซ่บ หุงข้าวฮ้อนๆ เฮ็ดเมนูหยังน้อ พี่น้องป้องปาย เป็นตาแซ่บบ่ลูก เอาซูมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วบัดนี้ งามบ่คะ โอ้ แต่แซ่บเนาะ เออ เอาพากันไปเฮ็ด จำเราไปเฮ็ดเด้อ กินได้ บ่แม่นสิบ่แม่นอาทิตย์หนึ่งพุ้นตินี่ ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ เอาแอบ แอบ คำว่าภาษาลาวแปลว่าแอบ ภาษาไทยคือกล่อง กล่องนะคะ เอาใส่กล่องแล้วก็ยัดใส่ตู้เย็นนะคะ จ้า